บริษัท THAI VP ให้บริการรถเช่ารถบัส ปรับอากาศคิงลองซันลองนะครับ สามสิบสอง ที่นั่งถึง สี่สิบสี่ ที่นั่ง วี ไอ พี นะครับ เรียกใช้ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า หก แปด หก ติดต่อได้เลยครับ บริษัท THAI VP ให้บริการจีน อินเดีย ไต้หวัน เกาหลี ครบนะครับ พนักงาน บริการ สุภาพเรียบร้อย ครบเซตนะครับ ครับ อืม อืม